สวัสดีค่ะ
Good night Good night
คุณนายอยู่ใส่คะ Good morning นั่นตัว
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
แล้วคนสวยก็
สวัสดีค่ะหนุ่มๆ
ที่
สาวสวยมาตามหาไทยบ้านนอกแหม่
วันนี้เราจะเอา
ป้าผู้ใดก็ได้กินหมากทุเรียนแต่ว่า
เดี๋ยวเอาไว้ตรงนั้นละเราค่อยเก็บ
ทำไม
เออกลัวเปื้อน
ไม่เป็นไร
เออถ้างั้นก็ลุยเลย
สวัสดีค่ะนะคะ
ลุยเลยลุยเลย
นะคะ
โอ้โหพี่น้อง
จะให้เก็บเนี่ยทอเนี่ยจะคลิปเนี่ย
เอาเลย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 ด้วยความยินดีเดี๋ยวเอาถุงไปให้
เอาถุงมาให้หน่อยค่ะ พอดีว่าน้องมีน้องหมาเอ้ยหมาทำไมเหมือนยีราฟเลยมานี่ลูก มานี่ไม่แกะไม่เป็นไรลูกเออทำไมหนูเหมือนอะไรนะ อันนี้แหม หมาชิบ้าแหมลายมีเสือด้วยอุ้ยมาชิ นี่นะคะ โอ้ รักกันรักกันรักกัน ป้าลุงจิมีคือ <laughs> ได้ลูกน้องตาไว้แท้
เราอันนั้นหรือเปล่า
สองตัวนี้ใช่ไหมทำแบบเดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้ เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้นะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอาอาหารมาให้เนาะ
มานี่มานี่
สองตัวนี้อย่าทำอีกนะลูกนะ
เอาคลิปไว้
ขอบคุณค่ะนะคะ พอดีเรามาเจอน้องหมาเขาทำร้ายข้าวของนะคะ เราก็จะเก็บได้ไม่เป็นไรนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม
อย่าเห่ากันลูก
สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะ และแล้วนะครับ เราก็พบคนสวยพี่น้อง
คนสวยจ้า พอดีว่าคนสวยน้องหมาที่นี่เขาคุ้ยค่ะ ก็เลยเห็นก็ต้องเก็บ เพราะว่าเดี๋ยวผู้หลักผู้คนเพิ่นมานะจ๊ะเนาะนะคะ น้องหมาอย่าทำแบบนี้นะลูกนะ เดี๋ยวจะหาอาหารเม็ดมาให้นะลูกนะ นี่นะคะ อย่าซาอีกเด้อลูกเด้อ มันมีเนาะกินเดี๋ยวนี้มันมีแต่ขยะเลยลูกนะคะ สวัสดีค่ะพี่ไทยบ้านนอกด้วย เมื่อคืนนอนหลับสบายปะจ้า
ครับผม
เด็กๆ อย่าซาอีกนะ
เราก็ตกใจนึกว่าใครมาจากไหน
เคซี่ค่ะ น้องคาซี่ค่ะ
โอ้ย น้องคาซี่นี่เอง
พอดีว่าเห็นน้องหมาเขามา แล้วก็เก็บแล้ว มันก็สะอาดเนาะ
ครับผม เยี่ยมเลย ยอดมาตรฐานนะครับ
มาตรฐานหญิงแกะ
ครับผม
นี่นะคะ นี่นะคะ ขยับไป
เป็นที่เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย เก็บไม่นานนะคะ น้องเสือหรือเปล่านะคะ มีสองตัวนะคะ น้องปีโป้
เดินทางมาตั้งแต่ช่วงเมื่อคืนบ่
จ้า มาหมู่บ้านก็เลยได้ห้องพักอยู่นี่ล่ะ
ครับผม เมื่อวานได้เข้ามานี่อยู่ว่านี่นะ
ขอมาแป๊บนึงแล้วก็ไปหาห้องพัก
เออ ห้องพักนี่อยู่ใกล้ๆ นี้บ่
อยู่ใกล้ๆ จ้า บ่ไกล
เออ เออ อ่ะ โอเค ดีใจนำซะ
จ้า
ก็เดินทางมาเนาะ
จ้า เดินทางมานะคะ
คิดฮอดคิดถึงกัน เป็นพี่เป็นน้องกัน
ใช่ค่ะ
มาเยี่ยมมายามครับ
แม่นจ้า นี่ค่ะเด็กๆ นะคะ
เป็นยังไงมา เห็นบรรยากาศมาอย่างแล้ว เป็นอะไร
บรรยากาศก็ดีค่ะนะคะ อยู่กับธรรมชาติและอีก ไปนี่ประมาณโลนึงก็เป็นเจริญแล้วคือกันนะคะ มันจะมีอาหารการกินเยอะแยะนะคะ
เยี่ยมเลย
ธรรมชาติอย่างไร นี่คือธรรมชาตินะคะ นี่คือต้นไม้แบบนี้จะขึ้นอยู่ในป่า ในดง อยู่สถานที่ที่มันเป็นธรรมชาตินี่ค่ะ สังเกตง่ายๆ ต้นไม้ที่มีหนามเขาจะอยู่แบบในป่าในดง อยู่บ้านเฮาก็สิเห็นในวัดป่าในหยังจั่งซี้แหมจ้ะ
ครับผม
นะคะ เราอยู่ธรรมชาติจริงๆ นะคะ ออกไปโลนึงก็สิเป็นแยกกุดเรือคำนะคะ กุดเรือคำก็จะมีร้านอาหารเยอะแยะ ปิ้งไก่เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็อีกมิติหนึ่งก็คือมาที่นี่ห้วยน้ำเที่ยงก็จะได้ธรรมชาติมากๆ เลยนะคะ
ครับผม ก็เส้นทางห้วยน้ำเที่ยง เส้นทางนี้ก็คือเฮามา เฮาได้สำรวจเบิ่งแล้วเนาะ
จ้ะ
ไปทางไหนมาทางไหน
แม่น สำรวจแล้ว <coughs> ฝั่งด้านนี้ก็อำเภอบ้านม่วง ไปเนี่ย ครับผม อำเภอบ้านดุงไม่ไกลนะคะ อำเภอพังโคนก็ 50 อำเภอสว่างแดนดินก็ 30 อำเภอวานรนิวาส 22 กิโล 23 อันนี้อำเภอบ้านม่วง 10 กิโล อำเภอบ้านดุงก็ประมาณ 40 กิโล
เยี่ยม
ค่ะ
ถือว่าสุดยอดนะครับในการเดินทาง
จ้ะ ในการนะคะ แล้วนี่ก็ยอดมันนั่นสิก็ยอดมันอย่างนี้ก็ลวกกินได้นะคะ แบบนี้อย่างนี้นะคะ
ลวกกินกับหยังเนาะ
แล้วตำบักหุ่งจ้า
โอ้ย พี่น้อง
นี่ค่ะ
ลวกกินกับตำบักหุ่ง
ยอดมันแบบนี้เขาก็ลวกกินกับส้มตำนะคะ เป็นยอด เป็นยอด เป็นยอดอย่างนี้นะคะ อร่อยมากๆ
อันนี้อีสานบ้านเฮาเนาะ กินมาโดยตลอด
แม่นจ้ะ ไอพี่ไทยบ้านนอก อันนี้หมาใครคะนี่
คือเขาอยู่ตรงนี้เอง เขาอยู่ตรงถนนตรงอะไรนี่แหละ แต่พอเรามาอยู่เขาก็มาอยู่กับเราสองตัว
ทำไมหนูมีบุญจังเลยลูก หนูมีบุญนะคะ หมาตัวหนึ่งเหมือนหมาชิบะนะ น้องปีโป้ก็สะเง้อสะแงแลมองอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
อันนี้ก็เป็นนะคะ น้องคาที่นะครับ
ลุงจิมมี่เปลี่ยนชื่อให้ใหม่แล้ว น้องคาที่
ชื่อเดิมอะ นะคะ ชื่อว่าอย่างของคนสวย
น้องเคซี่ค่ะ
น้องเคซี่นะครับ แต่พอลุงจิมมี่เปลี่ยนเป็นคาที่ก็โอเคเลย
ก็คาที่ไปเลยค่ะ นะคะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วหนุ่มทำอะไรคุณเด้ หนุ่มๆ <laughs> หนุ่มทำอะไรคะ
จะเก็บขยะนะครับ ในส่วนที่น้องหมา
จ้ะ น้องหมาสะ
สะออกไป
ค่ะ
ส่วนมอนซิลเลอร์นี่ก็
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือว่ามีแมงมาบุกบ่
อะไร
แมงเม่า
โอ้ย เอเลี่ยนบุกครับ เอเลี่ยนทั้งหมดครับ
นะคะ บรรยากาศเริ่มดีแล้วนะคะคุณนะ ลุงจิมมี่แกก็ได้อันที่นั่งชิล นั่งชิล เดี๋ยวจะซูมไปดูลุงจิมมี่นะคะ แล้วมองแบบนี้เหมือนรถเปิดท้ายขายทุเรียนนะคะ มีร่มแล้วก็ไปด้านหน้าขายลูกตาลนะคะ ป๊าด ลุงจิมมี่เพิ่นมีหม่องนั่งอย่างสบาย เพิ่นได้เพิ่นพุ้นนะ หม่องนั่งทำงานเพิ่นนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะคะ อ๋อ น้องหมา หนูไปกินแมงเม่าเหรอลูก น้องหมา น้องหมานะคะ พอดีเดี๋ยวน้องหมาก็จะ น้องหมาเพิ่นอยู่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ